ปวดสะโพกร้าวลงขาหายได้มากกว่า 90% ให้ลองทำตามนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาทำมันวันนี้กันปวดสะโพกร้าวลงขาครับ คนบอกคุณกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นวันนี้ครับคุณยังไม่ต้องมาฝังเข็มกับหมอซันก็ได้ คุณลองกินยาที่หมอซันแนะนำคุณดูเคสนี้ฮะนี่ฮะเคสนี้มันปวดสะโพกร้าวลงขาครับดีขึ้นมากกว่า 90% ฮะสั่งยารักษาปวดสะโพกร้าวลงขาครับจากหมอซันนะฮะสั่งยามากิน2อาทิตย์กินไป2วันอาการปวดมากกว่าหายไปมากกว่า 90% ฟันนั้นปวดคือดีงามครับได้รับของมากขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ วันนี้คุณอยากหายปวดไหมฮะหลายคนบอกกินยาไม่เห็นหายกินยาไม่ดีขึ้น วันนี้คุณกินยาครบหรือยัง ครบมีอะไรบ้างอันที่1คือพารา2คลายกล้ามเนื้อ3ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อันนี้คือยาที่คนส่วนใหญ่ชอบกินครับแต่คุณกินยาไม่ครบเพราะคุณขาดยาแก้ปวดเส้นประสาทคุณอย่าลืมนะครับเมื่อไหร่ที่มันล้าลงขาแสดงว่ามันโดนเส้นประสาทคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยให้ถูกคืออะไรถูกต้องและปลอดภัยระมัดระวังเรื่องต่างเรื่องใดและอะไรครับให้ถึงครับให้ครบให้ถูกให้ถึงนะทุกคนท่องฮะให้ครบให้ถูกให้ถึงทุกคนท่องครับให้ครบให้ถูกให้ถึงให้ถึงคุณปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้หายไหมไม่หายคุณต้องปรับยาให้ใหม่กับที่อาการคุณปวดด้วยโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยใครสนใจให้หมอซันช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์วันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ